คุณเคยคิดจะเปลี่ยนไหม
การเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันต้องใช้เวลาและกำลัง เหมือนอย่างเรื่องราวของผม
ให้โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อน ก่อนจะเห็นน้ำ
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 
เฮ้ย เปลี่ยนหัวกระโพดให้หน่อยนะ นัดลูกค้าไว้บ่ายโมงเนี่ย อย่าอย่าให้เสียงานเสียการกันนะ ครับ
โอ้ รูปหน่อยดิถ่ายรูปหน่อยดิยังไม่บ่ายโมงเลยเนี่ย
มาเร็ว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  ตอนนี้ กินเลย
กินจานไหมอ่ะ โอ้
จิบหายกินไม่ต้องกินอย่างนี้
อ้าวได้เหรอ
แต่นี่ผมใช้แค่ห้านาทีในการเปลี่ยน
เพื่อโอกาสใหม่ๆให้ชีวิต แต่ไม่คิดเปลี่ยนใจจากเจ้าช้าง
แล้วคุณล่ะเปลี่ยนหรือยัง
หัวเกี่ยวตอนเร็วเกษตรพัฒนาคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิก